ตารางธาตุแบบย่อ ไฮลิโซโปลูซีแฟน เบแมคแคลสทอนแบเล โบอลูแกลอินแทลคาซิเจอร์ดีตะกั่ว ไนฟอสหนูพวงบิสออกซันเซเทโพโร ฟูคอโบไอแอสฮีนีอาคิฟซีเล สแกนวาโคแมงเหล็กโคนิทคอปซิง ตารางธาตุหมู่ หนึ่ง เอ แอล ไอ ลิเธียม เอ็น เอ โซเดียม เค โพแทสเซียม บี อี รูบิเดียม ซี เอส ซีเซียม เอฟ อาร์ แฟรนเซียม หมู่ สอง เอ บี อี แบริเลียม เอ็ม จี แมกนีเซียม ซี เอ แคลเซียม เอส อาร์ สตรอนเทียม บี เอ แบเรียม อาร์ เอ เรเดียม หมู่ สาม เอ บี โบรอน เอ แอล อลูมิเนียม จี อี แกมเดียม ไอ เอ็น อินเดียม ที แอล แคลเซียม เอ็น บี นิโฮเนียม หมู่ สี่ เอ ซี คาร์บอน เอส ไอ ซิลิคอน จี อี เจอร์เมเนียม เอส เอ็น ดีบุก พี บี ตะกั่ว เอฟ แอล ฟิโลเวียม หมู่ ห้า เอ เอ็น ไนโตรเจน พี ฟอสฟอรัส เอ เอส อาร์เซนิก เอส บี แอนติโมนี บี ไอ บิสมัท เอ็ม ซี มอสโกเวียม หมู่ หก เอ โอ ออกซิเจน เอส ซัลเฟอร์ เอส อี ซีลีเนียม ที อี เทลลูเรียม พี โอ พอโลเนียม แอล วี ลิเวอร์มอเรียม หมู่ เจ็ด เอ เอฟ ฟลูออรีน ซี แอล คลอรีน บี อาร์ โบรมีน แอล ไอโอดีน เอ ที แอสทานีน ที เอส เทนเนสซีน หมู่ แปด เอ เอช อี ฮีเลียม เอ็น อี นีออน เอ อาร์ อาร์กอน เค อาร์ คริปตอน เอ็กซ์ อี ซีนอน อาร์ เอ็น เรดอน โอ จี โอกาเนสซอน ธาตุแทรนซิชัน เอส อี สแกนเดียม ที ไอ ทิทาเนียม วี วาเนเดียม ซี อาร์ โครเมียม เอ็ม เอ็น แมงกานีส เอฟ อี ไอออน เหล็ก ซี โอ โคบอลต์ เอ็น ไอ นิกเกิล ซี ยู คอปเปอร์ ทองแดง ซี เอ็น ซิน สังกะสี